สวัสดียามเช้าพี่น้อง พามาเลาะนา ปลูกสิ่งปลูกของไว้ มีบวบก็มี บวบ แคบ้าน เขือ เขือ ถั่ว ม่วงก็หัวก็ลง เอาเบี้ยมาลง สิหายอดมาเสียบเอา ลงเบี้ยไว้ ต้นหนึ่ง พร้าวน้ำหอม พร้าวน้ำหอมครับ ได้จักต้น ตายไปครึ่งหนึ่งแล้ว สภาพอากาศพื้นดินบ่ให้ เป็นนาที่เค็ม ก็เลยเลี้ยงยากจักหน่อย ถั่วก็พวมออกดอก เริ่มสิได้กินแล้วพี่น้อง ได้เก็บใส่บุญกฐิน แคบัด แคก็ว่าสิเก็บไปขาย ก็เลยบ่ได้ไปซ้ำมื้อวานนี่ แคก็ปลูกได้หลายต้นอยู่ เทิงตายพร้อมกัน ดอกงาม แคขาว ถั่วลิสง อือ สิได้กินบ่ ปลูกไว้ เที่ยได้ต้ม ต้องก็ปลูก ฝนบ่เซาจักเที่ยก็เลยปลูกบ่ได้ ลงมื้อใดก็ฝนก็ตกมาฮำ ก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ล่ะ น้ำหอมกับพันธุ์เตี้ยใบเตย จะเป็นพันธุ์แท้บ่ ว่าเตี้ยใบเตย ปลูกทางใต้นี่ก็ปลูกไว้หมดซุอย่าง มีบวบ มีเขือ ตะไคร้ อืม ของใดที่กินได้ก็เอามาปลูกไว้ พริกก็มาลงไว้นำกัน แกมกันไปอยู่นี่ โอ้ พี่เด้ อันนี้ก็แคคือกันครับนี่ ไว้สามสี่ต้น ตายหมด เอ่อ เหลือบ่กี่ต้น สองต้น สามต้น พร้อมออกดอกพร้อมกัน แคซุมนี้สิออกดอกตลอดปี กับแคขาว